จกตาพาม่วน
ฮัลโหล ฮัลโหลโทรศัพท์เนี่ยไอสตาร์เนี่ยของไอโมบายเนี่ย
แล้วมันเป็นน้ำมีเยอะเก่าบ่
ได้พี่ก็
นี่ไง นี่ไง
นี่ไงน้ำมีเยอะนี่แหละ
นี่ไงนี่ไง ยังเอา
ไปซ้าย
ตอนนี้เราก็อยู่ที่กลางทุ่งนานะคะ หลังบ้านบาสกลางทุ่งนา มาเล่นชิวๆมาหาคนหนุ่นนี่นั่นก้นกิโปม
งูอย่างวะ
งู
งูงู
เห็นเห็นคนจน
เนี่ยที่ละ
งูอีหลีวะ
ตา
เอาบูมมาซองเบิ่งบ่เชื่อกันเลย ท่านแม่
เนี่ย
งูหยังนี่
บ่มีหูหรือเปล่า
เอามาแง่เบิ่งดู
งูอย่างคือสิตัวน้อยแท้งูเขียวบ่ แต่นะจ๊ะเป็นงูแล้วนะจ๊ะ
นี่มันเป็นขวยมันนี่
พี่พี่พี่อุ้ยมันมีหูเขาไปอีกแล้ว นี่ไหม เนี่ยเอามาสับใหม่มันขาดที่อย่างอ่ะ
เอา
กูว่าแล้วก็เธอสิตื่น
เอ้ยบาท ใช่ล่ะ
เสียแล้ว
ใช่ล่ะ
ให้ดีแท้บุ่ม
เอาเอามายี่เบิ่งมันเนี่ย อีไก่บ่
อีกเกิดกระตือนได้เมื่อกี้
บ่รู้ว่ามัน
อีไก่บ่
อุ๊ยหนู หนู นี่นี่เอากล้องมาถ่ายทางฝั่งนี้นี่นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นตาอันไหม เห็นบ่
บ่เห็นมันดำอีหนูหนูน่ารักมาก
นั่นเม เออหนูน้อยอ้วน
พี่โกอย่าไปยันล่ามันสิซับข้อหนู
อย่าอย่าบ่บ่ต้องกลนบ่ต้องกลนนี่มันอยู่นี่แล้ว อุ้ยตัวน้อยๆหนึ่ง
น่ารัก
เอา
เบิ่งมาสิกลนหนู กูมาถ่ายฝั่งนี้สิ
หาคูบหาคูบ
มากลหนูกันนะคะวันนี้
หนูน้อยแหม
มันซับข้อมันหรอ
เอา นั่นดีอันดีเห็นตาตานี่
ให้มึงดู
มานี่มา นี่เห็นตาตานี่ไหม
เอาไปเลี้ยงบ่
นี่
นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่มันอยู่นี่
บูมถ่ายไว้สิ
นี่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 
เห็นไหม
นี่นี่นี่
ไหนจกตาได้พี่โก้
นี่เด้นี่
บูมถ่ายกล้องนี่ดีอุ้ยเห็นจังเลยยังจับมันหน่อยวะนี่นี่
คูบแม่คูบแม่
คู่แบบพี่บ้าน
นี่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 
นี่น่ารักอ่ะ
เห็นบ่
หนูหน้าตัวนี้
นี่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 เห็นปะ
เออ
เห็นมัน
พี่บูม
จับมันจับมัน
เออ
เฮ้ยนี่มันมันกัดอ่ะพี่โก้กาคูบะ
นี่อันนี้มันคือไปแล้วไปแล้วยอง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 
อืม นี่เขามันเข้าไปเนี่ยประมาณนี้ถือ
มันสิหาลงหูอื่นดี
บอลอย่างถืองูกินนะ
มันก็ถือนี่
นี่ไม่ใช่นี่ละ
ใช่ล่ะ
นี่
เอาเนี้ยจับมันบ่ได้ติ
นี่ นี่พี่โก้
เออโอ้นี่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 
เอาไปใส่นั่นไว้แหมหาแนวใส่แหม
บูมบูม
บอมันไปไปได้นี่ไปถ้าเขาว่าหาแก้วหาถุงมา
เห็นบ่
ไม่ใส่ระบู
เราเจอหนูนานะคะล่าสุดเอาอยู่หั่นล่ะบ่มันลงหูหรอบ่มันบ่กัดดอกว่าคิดว่า
ครับครับมาครับ
นี่ทำมื้อนี่ล่ะ
เสีย
เอาใส่เลยของข้าว
บูมกล้าจับไหม
บัวแต่มันกัดแหม่เมื่อกี้มันอยู่ใส่
เสียแล้วเอาเสียมา
บ่แม่นบ่เสียดอกมันอยู่นี่ล่ะเอาเอา
เอาไหมไปเชื่อเบิ่งตีเบิ่ง
เอาไม้ตีเบิ่งเอาไม้เขี่ยๆเบิ่งอย่าตีมันตัวน้อยๆหนึ่งสงสารว่ะ
ก็เป็นเรื่องนะพี่
หนูนามันกินข้าวแหม
งานไถนามันอยู่มันก็ตาย
มันมีปลาเด้อจริงๆปลาจำศีลนะเคยเห็นไหม
มันพูดห้าปากว่ะ
หอย
ปลาดุกเรียกว่าจำซีนได้
เมื่อยถิ่มเมื่อคือ
ไปขุดหูปูหูนั่นดีกว่าสูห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 ูใช่ล่ะ
นี่หุ่น
เป็นหู้บ่
อืม
เงียบทุกบาท
ใส่
ใส่สัวหู้อยู่ใส่
บ่มีหรอก
หึจกตา
นี่บ่นี่
นี่พี่โก้
มีหุ่น บ่งถ่ายดีๆเด้ออย่าถ่ายกล้องเขา
อุ้ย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 ไปแล้ว
อิหยัง
ท่านเนี่ย
จิ้งหรีด
จิโป้แม่
ขี้เหลียด
ญี่ปุ่นมันคือบินได้
ขาดเครื่องอีกซะเด้อ
นี่เลย อันนี้ได้สั่น ท่านนี้ท่านนี้
นี่สิพี่ภาค
เงียบไปนี่ เฮ้ย เลิกบ่
ถ่ายกว้างถ่ายเรียนกว้าง
นี่จะเป็นกอกกอก
ตันหรอก บ่ได้บ่ได้เขาต้องถ่าย ถ่ายที่มันดีๆ ลูกสาวขาดเครื่องไปแล้วว่าหั่นนี่
ใช่
อีปู ปูนาขาเกตัวใหญ่ถ้าไม่มี มีทานนุ่มนานกาเลปูนาคาเก ตัวใหญ่สไม่มี นี่จ้าหูบอกเลย นี่เลิศ โกโก้นี่
แล้วไม่ถูก เออ ว่า
นี่แม่หัวบักเลิกเลยคุณนะ
ฮู้
อยากสูกูยานอยู่
เตรียมแรงนะจ๊ะ
มันงัดมาได้แล้วแม่
อายุค่อยๆงัด
ใส่เอา ใส่หู้อยู่ใส่
นี่
เลิกบ่
พี่ ลึกต้องโคตรก่อน
ไงบ่ได้หยัง
ก็ไม่ได้อะไรเลยนะคะ ตอนนี้ แล้วก็จะเดิน
ไปสร้างคุณ
ก็จะเดินกลับไป
บ่ได้หยังมันฮ้อนจั่งซี้ฝนตกจั่งซี้มันบ่มีเห็ดบ่วะนำโคลน
เดินไปเดินไปเรื่อยๆนะคะ เดินไปจนกว่าสิพอนั่นพอนี่แล้วผลละพี่น้องเอ้ยบ่มีแนวเฮ็ดก็มันเล่นทงเล่นทาไปซั่นล่ะส่งน้ำพริกหัวก็แล้วแต่ก่อนป่านี้ไฟไหม้ใช่ไหม
เขาเผาปลาถ้ายืนปลาดุกดิบจ้ะ
ฮ้อนบ่ได้หยังบ่มีหยังมาสร้างเวียกสร้างงาน
เจ้าหนูหน่อยนะสงสารเนาะถ้าเป็นหนูอันนี้ดิเป็นหนูป่าน้ำแหลมบ่คือหนูอันนั้นเด้
หนูซิ่งตาสวดเอิ้น
บ่คือหนูอันอยู่น้ำตลตลาดเด้
อันนี้เป็นหนูซิ่งตาสวด
คือมิกกี้เมาส์แหมต้นนี่อืมเราเจอรูเลยอุ้ยก็เป็นนิ่มๆ
คอยงัดจ้ะ
บ่แม่นจกตา
ได้อยู่กดเลย
มันเสียมตัวนี้เสียมกะงอ
กระดัดมาจ้ะพี่โก
ขวดหรือเปล่า
ท้อแล้ว
ได้อยู่โอ๊ย
บ่มีหยังดอก
มันสอน
อ้าว
ห้าบาท
เอาบุมไม้แท่งก็ได้นะ
ตันแล้ว
แม่นบ่
แมน
กูว่างูคักงูนี่
อย่าไปแย่พี่โก้มันแสดงหนีประทันเด้อ
บ่มีดอก ก็จะมีด ใจหุ่น
ก็เป็นเหลี่ยมๆก็ก้นเหรอหรือเปล่าเนี่ย
มันเป็นหูเก่าแหม ก็เป็นหูเก่าอยู่ล่ะ
ก็เป็นเหลี่ยม
เออมึงก็ย้านเนาะสู ตอนนี้ยังว่าทายกันเลย